สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะหล่อๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน Mitsubishi Triton Cab รถปี สองพันสิบ นะคะ แจ้งจดในปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ ไม่เคยรื้อ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายค่ะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ แสนกว่าโลเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดค่ะ เบาะหนังแอร์เย็นสีเดิมบางนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำค่ะ มีจอวิทยุสองดินค่ะ ใช้งานได้ปกติช่วงล่างหนึบๆนะคะ แม็กสวยยางดี ภาษีปี หกเจ็ด ครบพร้อมโอนนะคะ รถสวยตรงปกค่ะทุกท่าน โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไปดูรถได้แถวลำลูกกาคลองหก เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เน้นติดต่อโดยตรงและไปชมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านค่ะ ได้ตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเอง แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ